อืม <laughs> อ้าวใครยังไม่กดติดตามหรือกดไลค์คนนั้นต้องกดเลยนะจ๊ะ ถ้าไม่กดผมจะ ไม่เปิดคลิปให้ดูนะจ๊ะ แล้วพรุ่งนี้ ผมจะสอนการการสมัคร Roblox แทนนะ เพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยว่าง งั้นไปดูกันเลย ถ้าใครกดไลค์กดติดตามแล้ว แต่คนที่ยังไม่กดก็ฝากกดด้วยนะครับ เออ แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมยังปล่อยคลิปให้ดู ไม่ครับ ถ้าเราเข้าไปในห้องซีกที่เขาปรากฏตัวออกมาในดอบัตแบดเวอร์ชั่นเก่านะ เราจะลองเข้าไปดูนะฮะว่าเราจะ warp ไปห้องอื่นได้เปล่าครับ โผล่มาในตู้เลยแล้วเราสามารถไปห้องต่อไปอย่างสบายได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ เออไม่พูดแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะโดนทาง YouTube แบนเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนละครับ บ๊ายบาย
ช่วยกันกดไลค์นะครับพอดีผมเมื่อยผมผมตัดต่อมาสองทุ่มแล้ว ลองดูคลิปนี้ครับ ยาวมากแล้วก็ ยาวไปจนถึงสามนาที แล้ว แล้วช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับผมจะได้มีแรงกลับมาทำคลิปในวันพรุ่งนี้อีกนะ ไม่งั้น ผมจะเมื่อยตลอดกาลแต่นี้ผมมั่วแต่แต่ ผมจริงๆนะฮะอันนี้ เราช่วยกันกดไลค์ด้วยนะฮะ เพราะผมจะได้มีแรงและ เพราะว่าตอนผมตื่นออกมาผมจะได้ แบบว่าหน้าตาสดใส นะ ตอนนี้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ บาย
เสียงทำไม